หลิวเนาะมันมาขันต้นนี่ครับ ป่าหญ้าครับผม สูงกว่าหัวเข่าอยู่ครับ ลงมาจากตีนเขามาจับนี่เนาะ ก็มานี่ครับ ป่าหญ้าหมดเลยเนาะนุ่นขันอยู่นุ่นครับนุ่น นุ่นเสียงมันนะ เดี๋ยวใส่ดูครับว่าจะหมานไหมดูมดเลยครับ มดเต็มเดินครับผมถากใส่เนาะ ตอนนี้เราถากใส่นะครับ เหยียบหญ้าลง นุ่นขันอยู่นุ่นดูว่าจะออกมาไหม ป่ามะนาวเขานุ่นนี่แหละครับกลัวแต่หมานี่เขามากระทางเนาะเอา ลุ้นกันพี่น้องว่านกมันจะมามันจะลงไหม ขันอยู่ข้างหลังครับโรมิโอครับผม ขนหางจะหลุดหมดแล้วเนาะผัดขน ดูว่าจะ แลนบ่ครับสีแลนบ่พัดขนขนาดเลย ยุงก็หลายครับไม่ใช่แต่มด ยุงก็เยอะพอยุง รูมันอยู่นี่เนาะ มดดำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สิบตัวนี่วันนี้ ไปไกลแล้วครับดูมันจะมาไหม สองตัวครับ ดูโรมิโอมันจะเล่นไหมผัดขนดา ขนหางก็จะหมดอยู่แล้ว ผัดขนด้วยเย็นด้วยครับ5 โมงตรงเป๊ะครับ ป่าด้วย ฝนก็มาพอฝนเอาออกไป เร็วยุง เดี๋ยวเจ้าของไม่ไข้เลือดออกก่อนไอ้หำ ดูป่าว่าจะเล่นไหมครับป่าครับป่า หางเหลือ2-3 เส้นครับวันนั้นก็หลุดไปเนาะ หาที่หลบไม่ได้พี่น้องเอ้ย กลัวหมากัดนกครับ บินไปทางไหนแล้ว ยามหายครับ ยามหาย คลื่นเมียหน่ายสายโม้ครับผม ของจารย์เก่งเนาะ ทางไหนแล้ว โอ้ ยุงเยอะครับ ยุง ยุง มันไม่ใช่ตัวหมายเนาะ ผิดตัว อันนี้มันสองกุ๊กครับ เสียงน้อย ผมมาตามหลิ่วเนาะ หางเหลือ2เส้นครับหาง จะหมดอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นเมียหน่ายสายโม้เนาะจานเก่งส่งมาให้ระบบการติดครับ นิ้วครับผม เอาอย่าไปเล่นขึ้น นิ้วครับผมนี่รวบ2นิ้วครับ เมียหน่ายครับผมเนี่ยทำงานแล้วครับ ได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อ เอาออกงานแล้ว นี่แหละครับ5 โมงเนาะตอนนี้5:14ครับผมใส่ตอน5 โมง นี่5:14 ยุงเยอะครับยุงผมถางป่าใส่เนาะมันไม่มีที่ใส่ ส่งงานเมียหน่ายสายโม้ครับเอาทำไมตีลังกาเงี้ย ส่งงานขึ้นเมียหน่ายสายโม้ของอาจารย์เก่งนะครับนี่ครับระบบติดเนาะติดนิ้วสองนิ้ว รวบนิ้วครับเนี่ย เลิกงานครับ เย็นๆเนาะพาโรมิโอมากินดินครับหางจะหมดอยู่แล้วผัดขน ประมาณนี้ครับ เมียหน่ายสายโม้เนาะทำงานแล้ว ดูเด้อเจ้าของคืนนะ มาลองแล้ว แน่นอนคือเก่า นี่ครับสวยๆลายสวยมาก นกป่านี้เป็นต่อเนาะมี2กุกแกมผมมาตามหลิวครับ นู่นหลิวยังอยู่ในนู่นครับหลิว นู่นเย็นๆมันไปนู่นครับหลิว โอ้ไอ้นี่ก็สวยดีครับสวยสวยสวย ลายสวยมาก ดู นู่นครับหลิว โตโตอยู่นู่น ขันอยู่นู่น เอาเลยนายเอ้ย ผัดขนครับโรบิโอก็จะหยุดเล่นแล้วเดี๋ยวเอา YNY ขึ้นมาเล่นแล้วครับผัดเปลี่ยนกัน โอ้ถุงเฉลยเป็นถุงเล็กไปเลยครับนกแถวนี้มันตัวใหญ่ ถุงเฉลยนี่ดูเล็กไปเลย นกแถวนี้มันตัวใหญ่เนาะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับเดี๋ยวเก็บของก่อน นกก็ค่อนข้างจะเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ พัดขน นี่ครับ เรียบร้อยครับ โรมิโอ ดูที่ใส่